วนะครับ ก็มีเหรียญพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะครับ เหรียญนี้นะฮะก็แขวนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะแขวนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สนิมเขียวจับนะครับ นะฮะก็ดูอะไรไม่มากไม่ได้นะครับ จะดูนิ้วจะโชว์เล็บให้ดูนะครับ ตอนสมัยก่อนอ่ะคือ ผมดูมีมือท่านนะครับ พนมมือนะมีเล็บมีอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ จนตอนนี้มัน สนิมเขียวจับจน ดูอะไรแทบไม่เห็นแล้วนะครับ เสียพระท่านคล้ายออกปีสองสี่ เก้าเก้าแปดนะครับ ผมออกที่วัดหินงูนะครับ รุ่นไหว้ข้างนะครับ ก็ออกปีเดียวกับรุ่นแรกของท่านนะครับ นะฮะอันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ ตอนที่สนิมไม่เขียวไม่เกาะเนี่ยก็คือเป็นเหรียญแท้นะฮะเหรียญแท้ พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะครับ ผม นะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับ จะแกะก็แกะไม่ได้เพราะเป็นเลี่ยมทองเนาะ เป็นเลี่ยมทอง เป็นเลี่ยมทองนะครับ ส่วนด้านหลังครับก็เป็น เป็นยันนะด้านหลังก็เป็นยันนะครับ พุทธอรหังพุทโธนะฮะธรรมะอรหังพุทโธ สังฆะอรหังพุทโธนะครับ นี่นะครับ ก็ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่าไม่ได้ เนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนมาคงเห็นมือนะนิ้วต้องจะยาวๆนะ ของแท้จะนิ้วยาวๆนะครับ ผม อ่านะฮะเนี่ยปากหลวงพ่อนะครับ ปากหลวงพ่อก็จะออก มองเห็นเป็น ปากก็จะงุ้มๆหน่อยนะฮะนะครับ ผมแล้วก็ปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วก็มองเห็นยาวๆนะครับ แต่ว่ามันสีสนิมเขียวมันกินเล็บไปแล้วนะครับ มองไม่เห็น มองไม่เห็นเล็บนะครับ ผม แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เพราะผม แขวนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะแขวนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ผม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณครับ